สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด จับคาทางด่วน อุ้มรีดเงินสาวจีน มัดมือมัดเท้ายัดใส่รถเก๋งยาริส เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ สิบสี่ กันยายน พันตำรวจโทธนาคารอ่อนจันทร์ หัวหน้างานควบคุมจราจรด่วน สอง กกสอง บกจร รับแจ้งมีเหตุลักพาตัวหญิงสาวชาวจีน ขึ้นรถเก๋งโตโยต้ารุ่นยาริสสีเงิน ทะเบียน หกกไก่ดชดา แปดสี่เจ็ดห้า กรุงเทพมหานคร ขับขึ้นมาบนทางด่วนศรีรัตน์แล้วเกิดอุบัติเหตุชนท้ายรถคันอื่นบริเวณหน้าโรงพยาบาลปิยเวช ถนนพระรามเก้า แขวงบางกะปิ ใกล้ทางลงถนนพระรามเก้า ก่อนที่หญิงสาวจะหลบหนีมาขอความช่วยเหลือได้ จึงนำกำลังตรวจสอบพบรถยนต์คันดังกล่าว โดยรถยนต์มีสภาพกระจังหน้าฝากระโปรงบุบ และไฟหน้าด้านซ้ายได้รับความเสียหาย พบนายเจ้าวู่หลิน ชาวจีนอายุ สามสิบหก ปี เป็นคนขับจึงเข้าจับกุม นอกจากนี้ในรถยังพบเงินสดจำนวนหนึ่ง เชือกไนล่อนสีขาว ขวดน้ำส้ม ห่อทิชชู่สามห่อและเสื้อผ้า และพบรถคู่กรณีเป็นโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาว กันชนด้านหลังถูกชนได้รับความเสียหายเล็กน้อย มีนายสมพงษ์อายุ สามสิบสาม ปีเป็นคนขับ นายสมพงษ์กล่าวว่าขณะตนขับรถบนทางด่วนศรีรัตน์ รถติดจอดนิ่งอยู่ท้ายแถวบริเวณใกล้ทางลงถนนพระรามเก้า ใกล้โรงพยาบาลปิยเวช ปรากฏว่ามีรถเก๋งโตโยต้ายาริสขับพุ่งชนท้ายด้วยความเร็ว คาดว่าน่าจะเบรกไม่ทัน ตนลงมาดูสภาพรถพร้อมกับคนขับรถคู่กรณี เป็นชาวจีนพูดไทยไม่ได้ และพยายามเดินวนดูบริเวณโดยรอบของรถ ด้วยอาการปกติ ไม่มีท่าทีร้อนรนหรือโมโหแต่อย่างใด ก่อนที่ชายชาวจีนคนดังกล่าวจะใช้ Google Translate แปลภาษาบอกกับตนว่า ขอให้คิดค่าเสียหาย เขาพร้อมจะจ่ายเงินสดให้เพื่อให้เรื่องจบ แต่ตนบอกไปว่าขอให้พูดคุยผ่านบริษัทประกันภัยดีกว่า ตนจะโทรเรียกประกันให้และให้ฝ่ายเขาโทรเรียกประกันมา จากนั้นตนเดินไปกดสัญญาณเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางด่วนที่ตู้ข้างทาง ก่อนจะขึ้นไปนั่งบนรถเพื่อโทรเรียกประกัน ตอนนั้นตนไม่ทราบเหตุการณ์ด้านนอกแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ต่อมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางด่วนก็เดินทางมาถึง พร้อมนำรถของตนและรถของชายชาวจีน ลงไปบริเวณด้านล่างทางด่วน เมื่อลงไปได้อีกสักพักหนึ่ง มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทางด่วนสอง เดินทางมาถึง ตนก็เข้าใจว่าน่าจะมาช่วยไกล่เกลี่ยสถานการณ์ และพาตนกับคู่กรณีไปพูดคุยที่โรงพัก นายสมพงษ์กล่าวอีกว่าปรากฏว่าเจ้าหน้าที่มาถึง จับหนุ่มชาวจีนทันที ตนตกใจมากไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มาทราบจากเจ้าหน้าที่ตำรวจภายหลังว่าระหว่างที่ตนนั่งอยู่ในรถเพื่อโทรเรียกประกัน ปรากฏว่ามีหญิงชาวจีนคนหนึ่ง วิ่งลงมาจากรถและเรียกแท็กซี่ที่อยู่บนทางด่วน เพื่อขอความช่วยเหลือ ทำให้ตนยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ว่ารถของชาวจีนพาผู้หญิงมาด้วย เพราะระหว่างที่ตนกับคู่กรณีอยู่บนทางด่วน และกำลังตรวจสอบรถอยู่นั้นไม่เห็นจะมีพิรุธ หรือจะสังเกตเห็นว่ามีผู้หญิงชาวจีนอยู่ภายในรถ แม้กระทั่งจะเปิดกระจกรถออกมา ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทางด่วนสองประสานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.มักกะสันท้องที่เกิดเหตุเดินทางไปรับตัวชายชาวจีนผู้ต้องสงสัยและหญิงชาวจีนผู้ถูกลักพาตัวเดินทางมายังสน.มักกะสันเพื่อสอบปากคำถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นขณะนี้ตัวชายชาวจีนผู้ต้องสงสัยอยู่ในระหว่างการควบคุมตัวที่ห้องสอบสวนส่วนผู้หญิงชาวจีนผู้เสียหายได้นำตัวไปสอบปากคำที่ชั้นสามของสถานีตำรวจพร้อมได้จัดล่ามมาดำเนินการแปลภาษาให้ซึ่งอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนขึ้นไปบนชั้นสามของอาคารสถานีตำรวจแต่อย่างใดจากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่านายเจ้าวูหลินรู้จักกับหญิงสาวผู้เสียหายที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งเมื่อช่วงค่ำวันนี้จากนั้นพาไปหลับนอนที่โรงแรมแห่งหนึ่งต่อมาฝ่ายชายจะขอเงินหญิงสาวจำนวน ห้าหมื่น หยวนหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทแต่ฝ่ายหญิงไม่ยินยอมฝ่ายชายจึงมัดมือมัดเท้าฝ่ายหญิงอุ้มใส่รถขับมาโดยยังไม่ทราบจุดหมายปลายทางก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุบนทางด่วนและฝ่ายหญิงหลบหนีออกมาขอความช่วยเหลือก่อนแจ้งตำรวจเข้าจับกุมสำหรับชายชาวจีนผู้ต้องสงสัยข้อมูลจากพาสปอร์ตพบว่ามาจากมณฑลเหอหนานประเทศจีนและยังพบว่ามีบัตรอนุญาตทำงานของคนต่างด้าวในราชอาณาจักรกัมพูชาบัตรดังกล่าวทำตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาและบัตรจะหมดอายุในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมในปีนี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ